สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวยครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบังยามลมาดคู่เอกนำรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับน่าสนใจครับเป็นการชกระหว่างเพชรไทยแลนด์ม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ122 ปอนด์กางเกงสีแดงครับเจอกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต.สุรัตน์122 ปอนด์ครับเป็นฝ่ายน้ำเงิน นักชก สิงห์อีสานกับเสือใต้เจอกันครับ ฝีมือไอคิวสมองมวยนี่ดูว่าทางด้านเพชรไทยแลนด์ครับดูเริ่มเลือกครับแต่ว่าเข่าวงในของเพชรน้ำหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกด้วยครับเกมจะจบแบบไหนครับต่อยหมัด 1-2 แล้วก็มีฉีดยา 30,000 บาทครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่ง ดูครับยาจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับวงในพยมบิดมาเสียบ ครับโอ้ คนละอย่างคนละแบบครับดูครับบิดเสียบ ยกที่3ครับยกนี้ครับเริ่มแรงขึ้นมาทั้งคู่ครับ ขออนุญาตถ่ายจากมุมตรงนี้เพื่อให้แฟนได้เห็นอรรถรสในการรับชมครับ ออกมาเป็นแต่ละดอกแต่ละทีครับดึงมาเสียบ ยกที่3ตามมาต่อบทที่ยกที่4ครับปล่อยตัวยกที่4ควานเวบอยู่ที่มุมแดงครับแต่ว่าน้ำเงินนี่มีฉีดยา 100,000 บาทครับยาจองฤทธิ์หรือไม่ครับ ยา100,000 บาทครับจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับสาบแล้วเสียบ โอ้มีศอกเสริมครับ บิดดึงมาสับศอก 1-2 ครับ ขึ้นคอได้พยายามไล่แขนนะครับทางด้านเพชรไทยแลนด์ที่โอ้โดนหมัดครับหน้าหงายครับเดินต่อครับ เพชรน้ำหนึ่งยกนี้ออกมาเล่นเกม speed เกมเต็มที่แล้วครับ พยายามจะเล่นเกมเดินเต็มที่ครับซ้าย หมดยกที่ 4 ครับโอ้โหสนุกสุดมันครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับฉีดยาน้ำเงินเพิ่มมาเป็น 200,000 บาทครับสถานการณ์ในคู่ขี้สูสีครับ อยู่ที่ว่ายกนี้ครับใครจะออกดีเข้าตามกรรมการมากกว่ากันครับ ทีมงานยังสั่งให้เดินต่อครับโอ้ เสียบเสียบโอ้ เสียบเสียบ เอาละครับ ไม่แพ้นี่ครับทางด้าน ซ้ายยาวๆ สวัสดีแฟนๆทางช่องยูทูบที่ตระกูลมวยครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ดูครับโอ้โห นี่ครับต่างฝ่ายต่างเต้นแล้วครับยกสุดท้าย1 นาทีครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานแล้วครับ ออกมายกนี้ครับก็ชิงดำครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งออกมาเดินครึ่งยกได้ตีชุดใหญ่ๆก็ออกมามั่นใจครับเดี๋ยวดูกรรมการครับว่าจะชอบแบบไหน20 วิสุดท้ายของยกที่5ครับ น้ำเงินนี่มีฉีดยา 200,000 บาทด้วยครับ เต้นกันคนละฝั่งของเวทีนะครับ หมดยกสุดท้ายเดี๋ยวมาการชูมืออย่างเป็นทางการครับ มารวบรวมคะแนนแล้วกันไปชูมือ ไปมุมแดงครับเพชรไทยแลนด์ครับเฉือนชนะไปแบบสนุกสุดมันครับ